สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ 3 มีพระนามเดิมว่าพระบรมราชา เป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ และเป็นพระเชษฐาต่างพระมารดาของสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 2 ทรงเสด็จขึ้นครองราชย์ในปีพ.ศ. 2031 เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 9 แห่งอาณาจักรอยุธยา มีหลักฐานหลายอย่างที่สนับสนุนว่าพระองค์อาจเป็นพระองค์เดียวกับพระอินทราชา พระโอรสอีกพระองค์ของพระบรมไตรโลกนาถ ในปีพ.ศ. 2006 เป็นช่วงเวลาที่กรุงศรีอยุธยาทำสงครามกับอาณาจักรล้านนาหลายครั้ง สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถจึงตัดสินใจเสด็จไปครองราชสมบัติที่เมืองพิษณุโลกจนสวรรคต จึงทำให้เมืองพิษณุโลกกลายเป็นเมืองราชธานีในสมัยนั้น ส่วนกรุงศรีอยุธยาที่เสมือนมีฐานะเมืองลูกหลวง สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถได้สถาปนาให้พระบรมราชาขึ้นครองราชย์แทน และมีพระนามว่าสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ 3ในปีพ.ศ. 2031 สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถสวรรคต พระองค์ซึ่งครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาอยู่ในตอนนั้น ได้ย้ายราชธานีกลับมาที่กรุงศรีอยุธยาอีกครั้ง ส่วนเมืองพิษณุโลกทรงแต่งตั้งพระเชษฐาธิราช พระอนุชาปกครองในฐานะพระมหาอุปราช พระราชกรณียกิจของพระองค์ นอกจากด้านสงครามที่พระองค์เสด็จไปตีเมืองทวายจนได้รับชัยชนะ ยังมีด้านวรรณกรรมที่นักวิชาการหลายท่านเชื่อว่า ก่อนขึ้นครองราชย์พระองค์ทรงเป็นผู้ประพันธ์กำสวนสมุทร หรือที่นิยมเรียกกันว่ากำสวนศรีปราชญ์ เป็นพระราชนิพนธ์ที่ได้กล่าวถึงความยิ่งใหญ่ของกรุงศรีอยุธยา และเป็นพระราชกิจสุดท้ายของพระองค์ คือโปรดให้ก่อกำแพงเมืองพิชัยในปีพ.ศ. 2033 พระองค์เสด็จสวรรคตในปีพ.ศ. 2034 รวมพระชนมายุ 29 พรรษา รวมระยะเวลาครองราชย์ได้ 3 ปี